สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับจะมานำเสนอกรดซาลิซิลิกในผักกาดดองนั่นเองครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยครับ
กรดซาลิซิลิกนะคะ เป็นสารฟีนอลิกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในพืชค่ะ แต่มักจะมีในระดับต่ำนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพการเพาะปลูกค่ะ สารนี้มีฤทธิ์ทางชีวภาพ เป็นฮอร์โมนพืชตัวส่งสัญญาณการต้านโรค และมีคุณสมบัติต้านจุลินทรีย์ ยับยั้งเชื้อจึงถูกนำไปใช้เชิงการแพทย์และอุตสาหกรรม แต่การเติมในอาหารนะคะ โดยเฉพาะผักและผลไม้ดอง ถือว่าห้ามในหลายประเทศค่ะ รวมถึงประเทศไทย ชื่อทางเคมีนะคะ 2 ไฮดรอกซีเบนโซอิกแอซิด น้ำหนักโมเลกุลประมาณ 138.12 กรัมต่อโมลค่ะ เป็นกรดคาร์บอกซิลิกชนิดหนึ่งที่ละลายในตัวทำละลายอินทรีย์บางชนิดและละลายน้ำได้จำกัดตามค่า pH ค่ะ ในพืชนะคะทำหน้าที่เป็นตัวส่งสัญญาณที่เกี่ยวกับการตอบสนองต่อเชื้อโรคและความเครียด ดังนั้นพืชจึงมีซาลิซิลิกในระดับธรรมชาติ แต่ความเข้มข้นขึ้นอยู่กับชนิดของพืชค่ะ ส่วนที่กินได้และสภาพแวดล้อมการปลูก ในระดับในอาหารนะคะ งานสำรวจหลายฉบับพบว่าพืชและผักมีซาลิซิลิกในระดับต่ำถึงปานกลาง ตัวอย่างการเก็บข้อมูลรายงานค่าตั้งแต่น้อยกว่า 0.1 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม จนถึงระดับหลายมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมค่ะ ขึ้นกับตัวอย่างและวิธีการวิเคราะห์ ข้อมูลนี้ทำให้การแยกระหว่างซาลิซิลิกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกับการเติมเข้าไปโดยผู้ผลิตนะคะ ต้องอาศัยการวิเคราะห์เชิงปริมาณและการเทียบฐานข้อมูลค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อตรวจสอบว่าผักกาดดองมีการปนเปื้อนหรือการเติมกรดซาลิซิลิกหรือไม่ เพื่อประเมินความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายแก่ผู้บริโภค เพื่อควบคุมคุณภาพและเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยของอาหารค่ะ คุณสมบัติสำคัญของกรดซาลิซิลิกนะคะ 1. คุณสมบัติทางกายภาพและการละลาย เป็นผลึกสีขาวค่ะ มีกลิ่นเฉพาะตัวเล็กน้อย จุดหลอมเหลวประมาณ 158 องศาเซลเซียสถึง 161 องศาเซลเซียสค่ะ ความสามารถในการละลายนะคะ หากเป็นในน้ำละลายได้จำกัดค่ะ ประมาณ 2 กรัมต่อลิตร ที่อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส เนื่องจากโครงสร้างมีวงแหวนเบนซีนไม่ชอบน้ำ แต่ละลายเพิ่มขึ้นเมื่อ pH สูงขึ้น ตัวทำละลายอินทรีย์นะคะ เช่น เอทานอล เมทานอล อีเทอร์ และอะซิโตน จะละลายได้ดีค่ะ จุดนี้สำคัญมากนะคะ ในงานวิเคราะห์ เพราะมักใช้เมทานอลหรือเอทานอลเป็นตัวสกัดค่ะ 2. สมบัติความเป็นกรดเบสนะคะ มีหมู่คาร์บอกซิลิกที่ให้ความเป็นกรด มีค่า pKa ประมาณ 2.97 ค่ะ หมู่ไฮดรอกซิลบนวงแหวนเบนซีนเพิ่มความเสถียรของแอนไอออนโดยการเกิดพันธะไฮโดรเจนภายในโมเลกุลค่ะ ทำให้มีความเป็นกรดแรงกว่ากรดเบนโซอิก ลักษณะที่ทำให้สามารถสร้างเกลือซาลิเลตได้ค่ะ ซึ่งละลายน้ำได้ดีกว่า
3 นะคะ สมบัติทางชีวภาพมีฤทธิ์ต้านจุลินทรีย์และต้านเชื้อรา สามารถรบกวนผนังเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ของเชื้อจุลินทรีย์ มีผลยับยั้งเอนไซม์บางชนิดที่เชื้อใช้ในเมตาบอลิซึม จึงถูกใช้เป็นสารกันเสียยับยั้งเชื้อในอดีต แต่ปัจจุบันห้ามใช้ในอาหาร จึงถูกใช้เป็นสาร ขอโทษค่ะ เป็นสารส่งสัญญาณในพืช ช่วยกระตุ้นการตอบสนองต่อโรค 4 นะคะ สมบัติทางแสงและการวิเคราะห์ โครงสร้างวงแหวนเบนซีนที่มีหมู่ OH และ COOH ทำให้ดูดกลืนแสง UV ได้อย่างชัดเจน Delta Max มีค่าประมาณ 296 นาโนเมตร นำไปใช้วัดปริมาณด้วย UV-Vis Spectrophotometry ในงาน HPLC มักใช้ Detector UV ที่ประมาณ 296 นาโนเมตร เพื่อหาค่าแพ็คของ SA โดยเทียบกับสารมาตรฐาน 5 นะคะ สมบัติทางเภสัชกรรมและการสังเคราะห์ เป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์ยาแอสไพริน ปฏิกิริยาแอคทิเลชันหมู่ OH ลบของ SA ถูกซิทิเลตด้วยกรดอะซิติกแอนไฮไดรด์ จึงได้ยาแอสไพริน ยังเป็นโครงสร้างพื้นฐานของสารอนุมูล อนุพันธ์ ขออภัยค่ะ สารอนุพันธ์อีกหลายชนิดที่มีฤทธิ์ทางยา ซึ่งต่อมานะคะเราก็จะมาดูมาตรฐานการที่เราจะมีกรดซาลิซิลิกในอาหารนะคะ ซึ่งกฎหมายและมาตรฐานในประเทศไทยนะคะ ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 151 ในปีพุทธศักราช 2536 กำหนดว่าวัตถุที่ห้ามใช้ในอาหารระบุชัดเจนว่ากรดซาลิซิลิกและเกลือของกรดนะคะ เป็นสารที่ห้ามใช้ ประกาศอย.อื่นๆ เช่น ฉบับที่ 381 และ 391 ยืนยันซ้ำถึงการห้ามใช้วัตถุอันตราย และวัตถุเจือปนอาหารที่ไม่ได้รับอนุญาต ข้อควรปฏิบัตินะคะ ถ้าพบในอาหารแปรรูป เช่น ผักกาดดองในระดับสูง แสดงว่าเกิดจากการเติมเข้าไป ถือว่าผิดกฎหมาย ซึ่งสินค้านั้นจะไม่ผ่านมาตรฐานอาหารความปลอดภัยทางอาหารค่ะ และถ้าเกิดหากพบในระดับ เทรคที่ต่ำมาก อาจเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ ซึ่งไม่ถือว่าเป็นความผิดค่ะ แต่ต้องยืนยันว่าอยู่ในช่วงที่เป็นค่าธรรมชาติเท่านั้นค่ะ
โอเคครับผม โดยในส่วนของขั้นตอนการเตรียมนะครับอย่างแรกเลยก็คือเราจะเอาผักกาดดองเนี่ยเอามาชั่งให้ได้ประมาณ 5-10 กรัมก่อน จากนั้นเราก็จะนำมาปั่นหรือว่าบดให้มันละเอียดนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการแบบ ทำปฏิกิริยาหรือว่าสกัดนะครับผม จากนั้นเราก็จะนำมา กลั่นหรือว่าสกัดครับ โดยใช้เป็น solvent ก็คือ เมทานอลหรือว่าเอทานอลครับผม หรือไม่ก็จะใช้เป็นน้ำกรดเจือจางก็ได้ครับ อย่างเช่นแบบ HCl 0.1 โมลาร์ จากนั้นเราก็จะเอามาทำการ ปั่นเหวี่ยงครับผม เพื่อแยกตะกอนเนี่ยออกจากน้ำให้น้ำมันมีความใสครับผม โดยในส่วนของขั้นตอนที่2นะครับจะเป็นการ วิเคราะห์ทางเคมีครับ โดยเราจะ test ด้วย ferric chloride test ครับ เพื่อตรวจสอบว่าไอสารที่เราสกัดมาได้เนี่ยพอหยดลงไปแล้วมันจะเปลี่ยนสีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินม่วงเนี่ย แปลว่ามันมีกรด salicylic acid อยู่ครับผม ถัดมาเลยนะครับจะเป็นในส่วนของการทดลอง TLC ครับ โดยเราจะนำกรดไม่ใช่โดยเราจะนำสารละลายของเราที่เราได้เนี่ยเอามาหยดลงกระดาษ thin layer ครับ แล้วก็เราจะหยดไอกรด salicylic acid ที่เป็น standard เนี่ยหยดไปเทียบ หลังจากนั้นเราก็จะดูผลครับว่า มัน ไอค่า RF เนี่ย มันมีความใกล้เคียงหรือว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการทดลองHPLC ครับ โดยเราจะ ทดลองเพื่อหาจุด peak ใน retention time ครับ โอเคครับผม โดยในส่วนของขั้นตอนที่ 3 นะครับ จะเป็นการวิเคราะห์เชิงปริมาณครับผม อย่างแรกเลยคือเราจะทำการเตรียม calibration curve ของสารละลาย salicylic acid มาตรฐานครับ ที่ประมาณ 0.1 ถึง 10 มิลลิกรัมต่อกิโลมิลลิกรัมต่อลิตรครับ ถัดมานะครับ เราจะวิธีที่ใช้ในการวิเคราะห์เนี่ย จะเป็นวิธี UV vis chromatography ครับ โดยวิเคราะห์ที่ความยาวคลื่น 296 นาโนเมตร ถัดมานะครับ เราก็จะหาพื้นที่ของจุด peak แล้วก็ถัดมาอีกเราจะทำการเปรียบเทียบ calibration curve ครับ เพื่อหาปริมาณจริงของ สารละลาย salicylic acid ครับ ที่
ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างการวิเคราะห์กรดซาลิซิลิกในผักกาดดองครับ โดยเราจะแบ่งเป็น 2 วิธีครับ ก็คือวิธีที่ 1 เนี่ยจะเป็น Spectrophotometry ครับ 1. เตรียมสารมาตรฐาน SA หลายความเข้มข้น 2. วัดค่าดูดกลืนแสงที่ 296 นาโนเมตรครับ 3. สร้าง Calibration Curve 4. วัดค่าของตัวอย่างและก็นำมาคำนวณหาความเข้มข้นครับ ต่อไปจะเป็นวิธีที่ 2 ครับ จะเป็น HPLC UV ครับ ก็จะเป็นคอลัมน์ C-Stat Mobile Phase ต่อ Methanol ต่อ Water ต่อ Acetic Acid ครับ ก็สามารถยกตัวอย่างได้เช่น 30 ต่อ 69 ต่อ 1 ครับ ก็จะเป็น Detector UV ครับ โดย Lambda ความยาวคลื่นเนี่ยจะอยู่ประมาณที่ 296 นาโนเมตร โดยเปรียบเทียบกันครับก็คือ retention time และพื้นที่ peak ของตัวอย่างมาตรฐานกับสารมาตรฐานเนี่ย แล้วก็นำมาคำนวณเป็นปริมาณจริงครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ